บทที่ 2 พื้นฐานเกี่ยวกับหน้าต่าง Terminal ตอนที่ 2 ปัจจุบันได้มีการเพิ่มแท็บ Signals Code Base Experts และ Market ไปยังหน้าต่าง Terminal แท็บ Signals คือบริการที่ช่วยให้ทุกคนสามารถเป็นผู้ให้สัญญาณการเทรด หรือสามารถขอรับการติดตามสัญญาณเหล่านี้ และกลยุทธ์จากเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ แท็บ Code Base ให้ท่านสามารถเข้าถึงโค้ดต่างๆ ที่มีการเผยแพร่อยู่ในกลุ่ม Community MQL4 ได้โดยตรงจาก Terminal ท่านสามารถเลือก EA Indicator หรือ Script ได้จากแท็บนี้ ทำการดาวน์โหลดและนำไปใส่ไว้ในกราฟได้โดยทันที แท็บ Expert แสดงข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของ EA ที่มีการใช้งาน เช่น การปิด เปิด Position หรือการแก้ไขออเดอร์ แท็บ Market เป็นร้านค้าแอปพลิเคชันที่มีทั้งแบบฟรี และมีค่าใช้จ่าย นักลงทุนจะสามารถเข้าถึง robot ที่ใช้ในการเทรดที่พร้อมใช้งาน indicator ทางเทคนิค และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้สะดวกขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชม